ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนะนำเมนูสุขภาพสำหรับคนที่ชอบทานปลานะคะ บะหมี่งาดำราดหน้าปลาต้าซี่ค่ะ เอ่องาดำเนี่ยนะคะจะเป็น เอ่อถ้าเราทานต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากเลยนะคะเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วก็ เอ่อมีแคลเซียมสูงถึงสิบสี่เท่าของ นมวัวเลยนะคะ ซึ่งคิดว่าเมนูนี้น่าจะ ลิ้มลองดูนะคะแล้วเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะส่วนผสมของบะหมี่งาดำราดหน้าปลาต้าซีนะคะ จะแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่เราจะต้องใช้หมักปลาและส่วนที่จะทำเป็นราดหน้านะคะ ส่วนของที่จะหมักปลาเนี่ยก็จะมีเนื้อปลานะคะ หั่นชิ้นใหญ่นะคะ ไข่ขาวค่ะ ไข่แดงไม่ต้องนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำมันงาค่ะ แป้งมันค่ะเอาไว้เวลาทอดแล้วก็ตบปลาเบาๆเนี่ยค่ะจะได้ไม่ไม่ติดกระทะค่ะ แล้วส่วนของบะหมี่นะคะที่เราจะทำราดหน้าก็เป็นบะหมี่งาดำค่ะเราเลือกใช้บะหมี่งาดำเพราะว่า งาดำมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ น้ำซุปค่ะ ซอสต้าซีค่ะ พริกหวานสามสีเลยนะคะทั้งแดงเขียวเหลือง แป้งมันผสมน้ำค่ะ น้ำมันพืชสำหรับทั้งทอดและใช้ในการผัดด้วยนะคะ กระเทียมบุบค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ สำหรับอัตราส่วนเนี่ยนะคะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างค่ะในขั้นตอนแรก ขั้นตอนของการหมักปลานะคะ ตามที่มีส่วนผสมที่แจ้งไว้ก็คือว่ามี แป้ง มันนะคะน้ำตาล น้ำมันงาไข่ขาวนะคะ ปลาเนี่ย ในระหว่างที่เราหั่นไปเนี่ยเราอาจจะใช้เกลือโรยไปก่อนนะคะ แล้วเราก็เทส่วนผสมลงไปนะคะ ไข่ขาวค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำมันงาค่ะ ตอนนี้มือของแพทสะอาดนะคะ แพทจะใช้มือในการคลุกนะคะ ก่อนที่เราจะไปทอดเนี่ย เราจะต้องหมักส่วนผสมทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะใช้แป้งมันเนี่ยค่ะ โรยไปเบาๆนะคะ ติดเนื้อปลาเบาๆ เพราะเราไม่ได้ทอดกรอบค่ะ แต่เราจะให้เนื้อปลามีความกรุบกรอบนิดนึง เดี๋ยวในระหว่างที่หมักปลาอยู่นั้น เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำขั้นต่อไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแพทจะมาทอดปลา เมนู ราดหน้า ปลาต้าซี่นะคะ แพทจะทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าปลาจะสุก ดี อย่าเพิ่งกลับมานะคะ เพราะว่าเนื้อจะเละได้ ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ให้ ให้ปลา คงตัวนะคะ ถ้าเราไปแซะหรือไป ไปแหย่เข้าไปหรืออะไรจะทำให้ปลาแตกออกมาค่ะ เพราะเนื้อปลาเนี่ยจะจะนิ่มแล้วก็ค่อนข้างจะ ถูก อ่า ตรงนี้พอจะได้นะคะ คือเราจะทราบได้คือเวลาเราเราเราถ้าเราใช้ไม้คีบลักษณะนี้นะคะ เราเราใส่เข้าไปนิดนึงเนี่ย ถ้าเขา เอ่อช้อนขึ้นมาพร้อมๆ กับไม้คีบเราเนี่ยก็คือโอเคใช้ได้ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเอ่อระหว่างที่ ทอดไปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ปลาสุกดีแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวถัดจากนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำ เอ่อราดหน้ากันนะคะ เอ่อก่อนอื่นเนี่ย ตะกี้ได้แอบไป ลวกเส้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อเส้นบะหมี่งาดำเนี่ยจะต้องลวกผ่านน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ คิดว่าทุกท่านคงพอทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ น้ำมันนะคะ ใส่ลงไปในกระทะที่ร้อน ตามด้วยกระเทียมนะคะ พอกระเทียมหอมเราจะใส่ ซอสต้าซี่ลงไปนะคะ เพราะว่ากระทะเราร้อน เพราะฉะนั้นกระเทียมจะสุกไวมาก และตามด้วยน้ำซุปเลยนะคะ ตามด้วยพริกค่ะ พริกหวานทั้งสามสีเลยนะคะ ตอนนี้เราใส่พริกหวานครบสามสีแล้วนะคะ จากนั้น เราจะปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรมค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ระหว่างระหว่างที่เราผัดเนี่ยจะมีความหนืดนิดนึงนะคะ แต่ว่า ก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมจัดจานก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำ ซอสที่ได้เนี่ยนะคะเอาเนี่ยค่ะ ไปราดบน เส้นบะหมี่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ บะหมี่ที่ลวกเสร็จแล้วและปลาที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาจัดจานรอไว้แบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะ มาทำ ราดหน้าให้เสร็จเลยนะคะ อันนี้คือเมื่อสุกแล้วนะคะ เราจะต้องใส่แป้งมันนะคะ ที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ เมื่อใส่ลงไปเนี่ยเราต้องคนอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ไม่งั้นแป้งจะคืนตัวค่ะ ขอเพิ่มไฟนิดนึงค่ะ เมนูนี้เหมาะเป็นอาหารกลางวันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่าง ในวันหยุด ถือเป็นต้นทุนของสุขภาพที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ นอกเหนือจากการออกกำลังกายค่ะ อาหารที่ดีมีประโยชน์ ก็เป็นต้นทุนของสุขภาพเราค่ะ เดี๋ยวจะราดเลยนะคะ ราดให้ไปทั่วๆเลยนะคะ สีดำที่เห็นนี่คือ ถั่วต้าซีนะคะ ค่ะ น่าทานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนู บะหมี่งาดำ ราดหน้าปลาต้าซีค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา food travel dot t v อย่าลืมนะคะ ควงตะหลิวกินทั่วไทยไปกับ food travel dot t v วันนี้สวัสดีค่ะ